หน้าตาน่ากิน เราอยู่กันที่ร้านโมรินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะว่าอาหารของเขาเนี่ยจะหน้าตาน่ากินแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในกันเลย เปิดทุกวันเลยนะครับ นี่เปิดทุกวันนะครับหน้าตาสวย ก็เราไปชมข้างในกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปรอเจอด้านในกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องน้ำนะครับ สวยมากเลยนะ ดูด้านในนะครับ โอ้ บรรยากาศสวยมากเลย นี่นะครับอันนี้ก็เป็นด้านนอกนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับนี่ เป็นทางร่มรื่นมากเลยครับ อันนี้เป็นแอ่งน้ำนะ เราสามารถนั่งตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศแบบว่าริมคลองนะครับริมคลอง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นเมนูร้านนะครับ ก็เรามาชมกันนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง น่ากินมากเลยนะครับ มีอาหารไทยอาหาร ขนมก็มีนะเดี๋ยวเราสั่งตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีข้าวตังหน้าตั้งด้วยนะ เดี๋ยวเราพอทำมาแล้วเดี๋ยวมาชมกันครับ อ๋อ
แกจะแกจะอยู่คนเดียวได้อะพี่แจ๊ดอะแกไม่ต้องมาวันนั้นที่เขาวันนั้นแกก็ให้พี่ละเวนลงวันเด็ก
แค่นี้
ก็คือ ก็คือ ไปละเวนลงวันเด็ก ก็ ใช่ทำเองส่งเรียนเองลงคอมเองแกลงคอมด้วย
อันนี้ก็หน้าตาขนมของเราครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็ เราจะมาราดให้ดูกันเลย สวยมากนะครับ กินคู่กับไอติมนะครับ อร่อยมาก เราจะมาชิมข้าวตังหน้าตั้งกันต่อนะครับ ก็ตัวนี้ อร่อยนะครับ กรอบแล้วก็หอมมากๆเลยครับ แนะนำเลยครับว่าพิกัดเนี่ยอยู่ลำลูกกาคลองคลองห้านะครับ ก็เดินทางมาง่ายมากเลย ก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดมาให้นะครับ
อุ้ย ดูดิปีใหม่นี้ต้นปีเลย อยากกินข้าวตังหน้าตั้งโอ้ยลูกพามาโอ้ยได้กินสมใจเลย อืม อร่อยอร่อย ข้าวตังหน้าตั้ง ปีใหม่ได้กินแล้ว ไม่คิดเลยนะว่าที่นี่จะมีที่นี่มีขายด้วย อร่อยอร่อย อืม เดี๋ยวไปทานอาหารอย่างอื่นต่อ อืมนะ
มีหนวด ครับ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรามานั่งตรงนี้ก็ได้นะร่มรื่นมากเลยนะครับ ก็
อืม
สวยบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็สามารถเข้ามานั่งทานข้าวได้นะครับ นี่สวยงามกิ๊บเก๋แบบนะครับ ตรงนี้ครับ
โอ้ยนี่มาตอนเย็นๆก็ดีนะดูไม่ต้องกลัวยุงด้วยมีมุ้งด้วย โอ้ยอันนี้มันเรามาตอนเที่ยงก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับร้อนนิดนึงถ้าตอนเย็นๆคงจะลมเย็นแล้วยังไม่ต้องกลัวเลยยุง เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาใหม่นะคะ เพราะว่าดูแล้วแบบมีพอ ค่ะ
อืม เราขอตัวกลับกันแล้วนะครับ นี่เราเป็นที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นคาเฟ่ด้านบนนะ นั่งแอร์เย็นๆก็ได้นะครับข้างบน สำหรับวันนี้ก็รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ บรรยากาศสวยร่มรื่นแล้วก็อาหารราคาไม่แพงนะ มากินขนมหรือว่ามากินข้าวเนี่ยก็คือเด็ดมากเลยครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ